ไปดู
ตัวใหญ่อยู่ที่
วาง วางลง นี่ครับผมเดี๋ยวเทใส่ถุงเบิ่งครับ
โอ้
สวัสดีครับลุงฝนวิถีอีสานครับผม สวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผมสำหรับวันนี้ก็จะไปหาอยู่หากินเขาครับ มาพอด สมบูรณ์ครับไปอาครับผม ครับย่างไปทางหน้าก้อนพุ่นแล้วครับผม เดี๋ยวตามไปสักน้อยครับ ไล่พาพี่พาน้องไปหาอยู่หากินเนี่ยครับผมมื้อนี้
สวัสดีคร
ครับอาครับผม
ั บ วิถีอีสานครับผม
ครับพ่อสมบูรณ์ย่างกงจุยกงจุยไปแล้วครับคุณ
ครับ
<laughs> ไปยังครับมื้อนี้โอ้คือแบกปูนไปโบกตึกกับมื้อนี้
บ่แม่นอันบังไฟเลยครับนี่
บังไฟเอาอย่างเดียว
บ่อันนี้บังลั่นครับ
โอ้
เอา
ครับ
บังลั่นหน่อย บังลั่นปาสุก้ายังบ่ทันออกมา
เอาพะโล้ยังไม่ทันออกมา
เอาพโลท่านออกมา
เอาย่างมาเลยเงี้ยจะใส่ครับบัดนี้
เนี่ยอยู่ในอัดเขาเนี่ยเหรอครับเนี่ย อัดเข้าไปข้างในแล้ว
ว้าคือใส่เร็วแท้ บ่เอาให้พี่ให้น้องได้เบิ่งส่งเบิ่งสูตรนะสูตรพ่อของบุญ ไม่พ่อ
หมดกับผมไม่ยังหรอกครับมีแต่หอยกับปูครับผม คือปูกับหอยครับ
ว่าไม่สูตรน้ำเพิ่นเลยมั้ย หอยกับปูใส่เลย
ใส่เลยนะ
เอานี่ครับผมนี่แหละมาใส่หมอง เดี๋ยวหมองที่เฮามาเบิ่งมือนั่นเนาะ มือก้อนมือใดว่า สิมาแท่งปลาไหลเนี่ย หาหูก็ว่าเห็นมันหกโพดน้ำขัง เลยห่วย จัดไปเป็น บังลั่นไปยังเฮา นี่พ่อสมบูรณ์ถือเกี้ยวมานำครับ มื้อนี้ใส่บังลั่นเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สูตรเงี้ยว่ามีหยังว่าซั่นพ่อสมบูรณ์ มีแต่ปูกับหอยครับ ตำใส่กันเลย ว่าใส่บังลั่นยังสิคือ ยังไงพ่อ เอาหู้ เว้าพี่ให้น้องฟังกันเอาหู้บ่มีนี่ มาใส่จังซี่มันก็สิมีอยู่บ่พ่อ
มีบ่มีจังไดมันบ่
แม่นบ่
มีหูเสมอไปได้ปลาไหล
เนี่ย เฮ้ยจะจกไปทั่วหลาย
เนี่ยเฮ้ย
ครับ
มือนี่อดบ่ฟังแท้ๆละ
สุดยอดมันบ่
เอา
สุดยอดแท้ๆละ
ใส่เป็นไว้อ่ะ
เป็น
<laughs> เดี๋ยวผมแต่ว่าบังลั่นนี่วันนี้นี่ของ
เอา ไม้มาเสียบ
เอา
ลงมาเสีย
ขึ้นไว้ทั้งพี่แล้วสิพ่อ
แม่นเนี่ยเอาไม้มาเสียบ เสียบไว้ เอามัน ใส่หัวมัน
เอาสอดลงไปอีกบ่ได้สิพ่อ
อันหนึ่งมาอีกบ่ได้มันค่านั่น ผมเวียงไปจังสันจังหน่อย มันสิลงเลยพอดี หากินเนาะฟังดูปลาไหล
นี่ครับผม
มาทำนี่แหละเนาะ
นี่คือว่า อันนี้เป็นบังลั่นของพ่อสมบูรณ์เฮ็ดเองนะพ่อเนาะ
ครับผม
ใส่เป็นท่อ เพิ่นเอิ้นท่อหยังบ่อยาก
เอาท่านสมัยเนี่ย
ตอบพี่ซี่
ท่อ PVC ครับผม นี่ก็เฮ็ด ยากแน่กันครับยากคือกันครับผมนี่ บังลั่น ก็เฮ็ด เจาะหูเจาะหยังคือจังเอาไม้ไผ่เฮ็ดแหละเนาะพ่อเนาะ
ผม
นี่ครับเฮ็ดเรียบร้อยแล้วบังนึงครับผม เดี๋ยว ใส่อีกเรื่อยๆบัดนี้ โอ้ต้องบูใส่ไปจังซี่เลยเด้ครับ นี่ต้องห้อยงัวห้อยควายแท้ ห้อยงัวงัวสิบ่เหยียบติพ่อ
มันมาที่มันไปแล้วมันไกลไปแล้ว
เนี่ยต้องใส่เกี่ยวระวังมือเด้อพ่อ ใส่สองบังเลยเดี๋ยวอยู่หั่น มันคือไปใส่สองบังละกันแต่มันสิบ่ได้ไกลกันเด้
ใช่ จ่อกันหลายมันสิบ่ไปบ่ฮอดพุ่นละ มาใส่ บ่ดามไปทางพุ่น
ครับผม อยู่หลายบังอยู่ครับ โอ้ เป็น10ตัวนี่
อยู่ปะ
นี่เรียบร้อย นี่ครับสร้างนี่ก็ กว้างหลายเติบครับ กว้างถึงยาว บรรยากาศค่ำ
ใช่มันค้อนใหม่
ใส่ข้างๆขวานนี่พ่อ นี่ครับผม อาจสิมาแท่งก็บ่ได้แท่งครับ ใส่เลยหมักสูตรนี่ดีกว่า ว่ามันหาหูบ่มีหาหูบ่พอ เสียงหยัง เสียงปลาไหลโดดลงน้ำสิอาก
มันขางนะ เอาไม่มาเนี่ยมัน
โอ้ปลาเป็นตะหลายเนาะนี่เนาะสานี่เนาะ
บ่มี
ดากฟูดิ นี่ยังถมไว้นะมักน้อยครับ
ปลาไหลมันก็สิมีนี่แหละ ไม่ใช่ปลา
โอ้เพิ่นคือเอาเสาเฮียนมาทิ้งไว้จังซี่
เสาที่หน้าเก่า
เสาที่หน้า ไปใส่ไปเรื่อยครับ
นี่ดิ
ลืมไป ปลายังแดนหรอกวะ สอบเลย
นี่ครับผมวิธีการหาอยู่หากินไปขันบด แท่งก็ใส่ลั่น ใส่วงใส่เบ็ดไปน้อยอากเนาะ
ครับผม
ไปอากใส่เป็นบ่เบ็ด
บ่ค่อยเป็นวันไหนหรอกครับ
โอ้เฮาดีแท้หมา พวกหมาได้แต่เฮาครับผม มีแต่เฮาน้อยอากเนาะ หมาหาอิหยัง
หมาเฮาเพิ่นว่ามันบ่กัดดิ
<laughs> ได้แต่เฮาเห็นบ่
แต่เฮา
โอ้ยพวกหมาเอ้ย
โอเคอันนี้
ดากมันบ่ฟูขึ้นคักสิพวก ฮะ ลงน้ำแค่เครื่องเดียวนึง บ่เป็นหยังตัวนั้นวะ
บ่เป็นหยังหรอก
เบิ่งครับสูตร พ่อสมบูรณ์ครับผมเบิ่งลั่นพ่อสมบูรณ์ ลั่นพ่อสมบูรณ์นี่สิหมานบ่ครับคือจังลั่นบังไม้ไผ่ของ พ่อถากับพ่อพุ่มบ่ครับผม เดี๋ยวเนี้ยนี่บ่มีส่งมีสูตรหยัง
บ่
บ่มีสูตร
ใส่แต่แหเว้ย <laughs> ใส่แต่ปูกับหอยครับผม แม่นบ่พ่อ
แม่นครับผม
สดยอดอยู่หั่น
ครับขอแต่มีปลาไหลครับผม
<laughs> ไอ้อากได้ซิมไปน่ะ ฮะ
ได้ก่อน
ซิมไปที่พ่อสมบูรณ์เฮ็ด
บ่ทันได้ซิมอยู่สิซิมมื้อนี้ล่ะ
นี่ครับผมอ๋อเดี๋ยว ใส่ไปเรื่อยก่อนน้อยอย่างเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเวลา ตอนมายามอ่ะ จะมาลุ้นน้ำกันครับผม
มาลุ้นนำกัน
ว่าจะมานบ่มานครับผมติดตามกันเรื่อยๆเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
สวัสดีครับผมสวัสดีตอนเช้าครับผม นี่ผมหลังจากที่ใส่ บังลั่นไว้ครับผม นี่ก็เช้ามากกับมายามครับพ่อสมบูรณ์ครับผมนี่ครับพ่อสมบูรณ์ครับผม
ผมครับบ่อสมุนนี้เก้าครับผม
นี่ครับ ไอ้อ้างนี่ไป ธุระแต่เช้าครับยังไม่ทันมาครับผม เลยมากับพ่อสมบูรณ์ครับผมตอนเช้านี่ นี่ครับหมองที่เอาใส่ไว้เดี๋ยวมาลุ้นน้ำกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ว่าเป็นยังไงครับผม นี่ จุดแรก ลึกลึกว่าพ่อ
โอ้ยมันก็บ่ทันรู้คือกันล่ะ
เอ้าโอ้ปูมาเห็ด โอ้ยหมดมากินไอ้นี่ก้อนเหลืออยู่สูงหลายเห็นบ่
โอ้ยบางนั้นคือเฮ็ดจังซั่น
ไอ้อากนี่มาใส่ ปิด
บ่มี
บ่เป็นหยังครับเดี๋ยวหลุนไปเรื่อย
นี่เอาใส่กับบ่ปากมันขึ้นบัดนี้ ลุกยังขี้ตมพุ่นมาเลย โอ้ยใส่บ่เป็นอีกจ้อย
<laughs> แล้วว่าเราใส่เป็น
มื้อนี้ ต้ม
เลยว่า
ก็บ่มี
ยังคือหลายแท้
หอยนี่แหละเอาไว้นี่ละบัง ยามจะเอาใส่ถุง
เดี๋ยวย่างกลับขึ้นมานี่ก็
กลับขึ้นมาเอาใส่ถุง ว้ายทั้ง
อ๋ออันแรกอยู่ครับว่าเป็นหยัง เนี่ยการหาอยู่หากินครับผม เดี๋ยวบางนึง โอ้ขนาดใส่ไว้ยังจำไม่ได้อีก หนักตึงๆ
โอ้บ่มี
เราเป็นจังเม็ดเถอะเนาะบาดนี้สะใหญ่ๆ
นะ
นี่ครับบรรยากาศตอนเช้าไปน้ำครับผม
บ่มีจัก
แดดคือออกแต่เช้าดีเลยว่ามื้อนี้
โอ้ยบ่ นี่ก็บ่มี ห่วย คือว่าจังซี่เนาะ
แต่ก็เปลี่ยนแปลงคักเนาะพ่อเนาะมื้อคืน ฝนลิ้นเสือ ฟ้าเหลี่ยมฝนลิ้นเสือครับ
โอ้ยห้องเสยพุ่นแล้ว
มื้อคืนนี่ ฟ้าห้องเสือครับมื้อคืนนี่ นี่ครับที่ซุ่มๆนี่ครับผม ฝนลิ้นมื้อคืนครับผม
นี่ก็เขาดีหรือบ่เขาเว้ย
นี่บาดนี้
อะไรไหม
ได้อ้อมบ่เนาะพ่อบัดนี้
<laughs> นะยังหลายบังนี่เลยเว้ย
นี่ครับพี่น้อง ไอ้ บังลั่นพ่อของบุญ10บังครับ
มีแท้ละเนี่ย
แม่นนะพ่อใส่
มีแท้มีแท้ นั่นเห็นตัวอยู่นี่
อ้าวนี่ครับผม เอ้ยบ่ได้สิไปใส่ นี่เงียว่ามีสูตรครับผม มาแล้วมาแล้ว ว้า ครับพ่อสมบูรณ์ลงมือแล้วนี่ บ่ให้พลาดนะพ่อ
ไม่พลาด
เดี๋ยวค่อยเบิ่งโตครับผมบัดนี้ นั่น ไม่รู้
ตัวใหญ่อยู่ที่
วาง วางลง นี่ครับผมเดี๋ยวเทใส่ถุงเบิ่งครับ
โอ้ จะพ่อมานักตึงเลยเนี่ย
นี่ครับผม
ปลาไหลใหญ่ครับผม โอ
เป้ิด บ่แม่นหน่อยๆเด้ครับผมเด้ โอ้ยมาแล้วครับแต้มแรกเนาะพ่อเนาะ
เนี่ยหมานมาแล้ว หมานมาแล้วครับผมหมานแล้วบานนี้
อ๋อเดี๋ยวบัดนี้เดี๋ยวยามไปเหมือนกว่าเนาะพ่อเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวจึงมา โชว์ผลงานกัน นี่เอาเดี๋ยวถือไว้ก่อนครับบัดนี้
โอ้จะพ่อมานักตึงเลยไหม
ไม่เห็นออกหูออกเขียวแล้วสิพ่อนี่
<laughs> โอ้โหโอ้โห
เอามีกำลังใจขึ้นอีกแล้วครับผมบัดนี้ มาแล้วแต้มหนึง ว้ายสำนี่ก็ คักโพดเด้นี่
ตามไปอีกยังหลายบังอยู่ บ่ขอบังนึงต้องขอบังนึงละ
ลืมมองอีกบ่ล่ะ
บ่ลืมหรอกเห็นอยู่นี่
ลุ้นอีกลุ้นอีกครับผม โอ้ตื่นเต้นตื่นเต้น อย่าให้ได้ลงมือแม่เนาะพ่อ
ครับผม
สูตรบ่มีดอก สูตรเนี่ย
นะบางบ่มี บ่มี
ไปครับไป
มา
บัง10บัง โอ้ไอ้ตัวนี้ก็คุ้มนะครับผม ลึก
นี่ก็บ่มี เป็นไง
นี่ครับปลาสายใหญ่ ไปยังไงเมื่อปลาไหล ครับคือว่าเพิ่งก็ปลูกแตงไว้คือกันปลูกแตงปลูกผัก เพิ่มอีกแหน่ เกี่ยวกับน้ำใสน้ำนี่บ่พ่อ
บ่เกี่ยวกัน นอกจากมันสิหากินบ่หากินมีปลาไหลมันก็หากินบ่มีมันก็บ่หากิน มันก็บ่มี
เหมือนสาคือสิบ่มีตัวเดียวดอกว่าปลาไหลนี่
บ่มีแล้วมันบ่มาท่วมมัน
หากินมาบ่ท่วมเนาะพ่อเนาะ
แม่น ก็บ่มันน้องน้อยๆเนาะ
นี่พี่น้องเอ้ยการหาอยู่หากินคนอีสานเนาะ ได้ก็ว่าได้เนาะพ่อเนาะ
ครับผม
บ่ได้ก็ว่าบ่ได้
บ่ได้ก็ว่าบ่ได้
มีได้หน่อยได้หลายก็ว่ากันไปครับผม ได้หน่อยกินตามหน่อยได้หลายก็ กินหลายๆนั่นแหละครับ
เป็นแต่เขาอยู่บ่เข้า หานี่มันหนาวขึ้นให้มัน หนาวเอ้ย มัน
นี่ครับเอาลุ้นไปอีก เหลือจักบังนี่
เอารุ่นเบิ่งเสียสามบัง
สามบังนะพ่อ
มันสิแม่นอยู่ที่บาทนี่
หนักปะ
แม่นอีหลีอ่ะเนี่ยฮะ
เออ เนี่ยมันจะพาไปใส่
โอ้
ใส่พ่อเอาหางมาเบิ่งกันนะ
มัน
อยู่ในหันมาเบิ่งกันนะ แม่นบ่อยู่นี่
แม่นนั่น นั่น
โอ้นี่ครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งตัวคักบานนี่เอาพ่อบานนี่ มาแล้วมาแล้วป้าจะเป็นปลาแดงไหนสิมีปลาไหลตัวเดียวอยู่ไอ้นี่
มาแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ป้าตัวปลาไหล น้องเอ้ย ป้า นี่ครับผม โอ้ยคักคักคัก
โอ้โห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 
สองตัวพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ มาแล้วมาแล้วมีแตะบัก
เนี่ย
ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับ เป็นไปว่าได้ที่เขาตัวเดียวแม่นนะพ่อ
แมน โอ้
โอ้ยจักหน่อยนะพ่อ
จะรุ่ นบักจัมโบ้
นี่ครับผมโอ้ยไปเหลือจากหลังพ่อบานนี้
เบิ่งกัน
เหลือสองหลังสามหลัง
หลังหนึ่งสองหลังนี่ละ
มาหาเถื่อหมันนี่พี่น้อง รุ่นหลังหนึ่ง เหลือหลังเดียวบ่ เบิ่งกันนะพ่อหลังสุดท้าย
เดี๋ยวสองหลังเดี๋ยวสองหลัง
ใส่หลังหนึ่ง
หลังนี้หัน
เอาคือว่าเห็นดากมัน
ด่ามันกินมาทางนี้ เนี่ย ไอ้โตกันมันมีปลาไหลมันนั่งเห็นอยู่ตัว
เป็นไปบ่ได้จะมีปลาไหลตัวเดียวเขา ตั้ง10หลัง
หลังนี้บ่มีพี่ เดี๋ยวเบื้องหลังสุดท้ายป่ะนี่
โอ้นั่น ลึกบ่ เบาๆโอ้ยออกโล่ง
โอ้บ่มีบ่มี บ่มี
บ่เป็นหยังได้มา2แต้มครับผม
โอ้ย
เอาเดี๋ยวเจ็บนี่
แล้ว
ไปร่วมกันญี่ปุ่นเดี๋ยวไปโชว์ผลงานกันนะพ่อเนาะ
ครับผม
ดีครับผม พ่อมีหูตัวนี้2แต้มครับพี่น้อง โอ้ยไปเร็วเถอะพ่อ
ไปดอกกาไปดอก
นี่ครับผม ปาด
มันมึนอยู่มันมึน
เผื่อมันหาหูหมุนนะ
มันมึน
โอ้ยไงครับไงครับ
จับมันสิ
ถือว่าคุ้มวะพ่อ
คุ้มแล้ว
สุดยอด นี่เอาจับโชว์ไงนะพ่อ หูตัวพ่อหูออกเลยดินะ เห็นไหมมันหูมันบ่น่ะ
มันเฟี้ยงสิ
บัว
เฟี้ยง งั้นออกไปหาดินหาดิน ตัวมันท่านเหนียว มันมืนอยู่
ใหญ่ครับ นี่ครับ โอ้มามามาพี่น้องผู้ใดอยาก กินปลาลงปลาไหลมาได้ครับผม เดี๋ยวพ่อผมบูจัดให้นะพ่อ
ครับผม
โอ้ยโอ้ยลงหูแล้วพ่อ ไอ้พ่อเอาจับ โชว์มันกันนะ นี่
ครับผม
เขาใกล้ๆกันนะพ่อ นี่ครับผม โอ้ย
ครับผม <laughs> มันมืนมืนมืน ครับผม
นี่ รุ่นใหญ่เลยครับบานนี้
ครับผม
สุดยอดนี่ครับผมอ๋อใส่ถุงไว้พ่อบานนี้
ครับ
มาด นี่ คือครับ เป็นไงพ่อเศร้านี่เฮา
โอ้ สำเร็จคือเก่าครับผม
นี่ครับการหาอยู่หากินนะพ่อเนาะ
หาอยู่หากินครับผม
โอ้ยนี่ฝีมือพ่อผมบวงครับผม ลั่นนี่ก็เป็น ท่อ PVC
ครับผม
โอ้ยเห็ดเองกับมือ
เฮ็ดกับมือเองครับผม
ใส่กับมือ
ใส่กับมือครับผม
นี่นะครับก็ถือว่าสำเร็จ
สำเร็จคือเก่าครับ
นี่ครับการหาอยู่หากินของคนอีสานนะพ่อเนาะ
ครับผม
ก็ฝากติดตามในคลิปต่อไปของทีมงานวิถีอีสานนะพ่อ
ครับ
ว่าสิพาพี่พาน้องไปหาอหยัง
ครับ
มาเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินนำกัน
โปรดติดตามอีก ทีหนึ่งครับผม
ครับผมเอาสำหรับคลิปนี้วิถีอีสานขอไว้ส่ำนี้ครับผม
สวัสดีครับ